สวัสดีครับ พบกับคนน่าคุยและผมเคนโดนะครับ คุณผู้ชมครับ คนน่าคุยวันนี้ ผมจะคุยกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ที่เธอผ่านประสบการณ์ชีวิตนะฮะ รอดมาได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชม ชีวิตของเธอเนี่ยเปรียบเสมือนเทพธิดาตกสวรรค์นะครับ แต่เธอบอกว่าชีวิตของเธอรอดมาได้เพราะธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเกี่ยวข้องกันยังไง วันนี้เราจะคุยกับคุณอภิลาวันอภิพัฒนพรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกว่าน้องส้มโอนะครับ
ค่ะ
พี่เคนโดเกริ่นมาถูกไหมอะว่าอ่ะหนึ่งหนูเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
แล้วหนูก็ทำธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
และธุรกิจออนไลน์มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ค่ะ
และชีวิตหนูเนี่ยมันไม่ได้ผ่านมาได้ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
มันลำบากมาก
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องส้มโอมากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าการมาเล่าเรื่องชีวิตของตัวเอง โดยเฉพาะการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันไม่ง่ายที่จะถ่ายทอดออกมาได้ เพราะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้น้องส้มโออยากเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
น้องส้มโอครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าเหมือนเทพธิดาตกสวรรค์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
พื้นเพเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ
ฮะ
เป็นลูกชาวนาเลยแหละ
ครับ
นะคะพ่อแม่ทำนา
อืม
นะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพค่ะทุกคน แล้วก็มาเจอกับแฟนเนาะในโรงเรียน
อืม
ทีนี้ก็คบกันเนาะ แล้วก็แต่งงานกันนะคะ ตั้งแต่เรียนจบ ด้วยความที่บ้านของอดีตแฟนเนี่ยเขาเป็นไฮโซอ่ะ ก็เหมือนชีวิตก็เหมือนอยู่บนพรมแดงเลยตั้งแต่เจอกับแฟน
อืม
แล้วก็คบกันอยู่ด้วยกันเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะ ที่บ้านก็มีทุกอย่าง
ครับ
support อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่เคยต้องทำงาน
ฮะ
พอแต่งงานก็มีลูก ด้วยด้วยความที่มันเป็นวัยรุ่นเนาะพี่เคนโด
ครับ
แล้ววุฒิภาวะมันน้อยอะค่ะ แล้วด้วยประสบการณ์ชีวิตก็น้อยด้วย
อืม
ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ฮะ
พอพออยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็เลยกลายเป็นเลิก คือเลิกตอนที่เราเนี่ยท้องลูกคนที่สอง
ครับ
หนึ่งเดือน
อืมโหหนักมากจริงๆคือมีลูกแล้วหนึ่งคน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันเลิกก็คือเราเนี่ยมีน้องละ
ใช่
หนึ่งเดือนต้องออกจากบ้านเขาทั้งทั้งที่เรายังท้องอยู่
ใช่ค่ะ แล้วมีคนโตด้วยนะ
ฮะ
คนโตเนี่ยสองขวบครึ่ง
ครับ
คือพี่ชายเนี่ยสองขวบครึ่ง แล้วก็น้องสาวที่อยู่ในท้องเนี่ยหนึ่งเดือน
ฮะ ฮะแล้วส้มโอวางแผนยังไงถึงกล้าเดินออกมาพร้อมกับลูกทั้งสองคน
ไม่รู้สิคะ สัญชาตญาณมั้ง
อืม
ด้วยความเป็นแม่ มันมีสัญชาตญาณใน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 การที่ต้องดิ้นรนอยู่แล้วอะ
อืม
มันกลายเป็นจุดหักเหของชีวิต จุดเปลี่ยนที่แบบ คือใหญ่มากๆนะ ในวันนั้นอะเราทำอะไรไม่เป็นไงพี่เคนโด
แล้วแล้วหนูอยู่บ้านหลังใหญ่ แล้วหนูต้องออกมาอยู่เป็นแบบบ้านเช่าใช่ไหม
ห้องเช่าเลยค่ะ
เป็นห้องเช่า
ไม่ใช่บ้านค่ะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเลย
ในหัวตอนนั้นเนี่ยส้มโอคิดอะไร เราจะรอดได้ยังไง ทั้งเราและลูก
ตอนแรกนะคิดแรกๆเอาว่าไม่เป็นไรไปทำงานเซเว่นก็ได้แล้วข้อจำกัดที่มันเยอะไปกว่านั้นคือเรามีลูกเล็กๆคนนึงไง
ฮะ ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่มีใครมีแต่เรา
ฮะ
จะไปเซเว่นลูกก็ไปยืนแคชเชียร์เซเว่นด้วยไม่ได้
ไม่ได้
อะไรเงี้ย
คือตอนนั้นเนี่ยเรามีเงินออกมา ถ้าใช้เนี่ยนะฮะ มันอยู่ได้ไม่กี่เดือน
ไม่ถึงเดือนหรอก
ไม่ถึงเดือน
หมื่นห้าพันบาท
ที่ได้ออกมา
ที่มีติดตัวออกมา
ที่มีติดตัวออกมาแสดงว่าเราต้องรีบหางานและเงินให้เร็วที่สุด
ใช่ ใช่
ไม่งั้นหนึ่งเราอดและลูกต้องอดด้วย
อืม ส้มโอโชคดีอย่างหนึ่งนะที่ตอนนั้นมันเริ่มมีธุรกิจออนไลน์เนาะมันเริ่มมีแบรนด์ออนไลน์เริ่มขายให้เราเห็น
ครับ อืมอืม
เราก็เลยไปสมัครตัวแทนจำหน่ายสมัครเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกของ
ครับ
สามร้อยบาทแล้วก็ไปฝึกขายของ
อืม
อืม
ก็เริ่มมีรายได้จากออนไลน์เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่เราคงยังคงต้องดูแล ลูก
ใช่
และดูแลลูกในท้องที่ท้องก็โตขึ้นทุกวัน ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวัน
ใช่
จนมีวันหนึ่งเนี่ย ส้มโอเจ็บปวดมาก เจ็บปวดมากที่สุด
ค่ะ
อยากให้เล่าหน่อยคุณผู้ชม คือชีวิตมันเหมือนจะดีด้วยธุรกิจออนไลน์ แต่เราก็ต้องมาเจ็บปวดด้วย เราต้องได้รับการผ่าตัด
ใช่ค่ะ
แล้วไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราเลย
ใช่ มันเป็นวินาทีชีวิตอะเรียกแบบนั้นดีกว่านะคะ
ฮะ
เพราะว่าตอนนั้นท้องหกเดือนครึ่งเกือบเกือบจะเจ็ดเดือนนะคะ แล้วก็เกิดไส้ติ่งอักเสบ หมอสั่งงดน้ำงดอาหาร เตรียมผ่าตัดเลย
ครับ
ตายละ ท้องก็ท้อง
หัวใจแวบเลย
เราต้องผ่าตัดแล้วผ่ายังไงวะเนี่ยก็ยังนึกในใจนะคะ
ฮะ
แต่ผ่าตัดไม่นานค่ะ แต่ตอนออกมาเนี่ยนานมาก
ฮะ
แล้วมันหนักกว่านั้นอีกนะ มดลูกมันเกิดการบีบรัดอะ
อืม
บีบรัดมันทำให้เราจะคลอดก่อนกำหนด
ฮะ
เสร็จปุ๊บหมอก็เดินมาบอกว่าคุณแม่จะคลอดก่อนกำหนด เนี่ยมดลูกบีบถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วจะคลอดแล้ว
อืม ครับ
แต่น้องออกมาไม่ได้นะ เพราะตอนนี้อวัยวะภายในปอดอะไรน้องยังทำงานไม่ได้
อืม
หมอก็เลยบอกว่าหมอจะฉีดยาระงับคลอดนะ แต่ยาเนี้ย มันมีเอฟเฟกต์กับคุณแม่แรงมากๆเลยนะ
ครับ
คือถ้าให้เยอะๆเนี่ย คือมันมีโอกาสที่หัวใจเราจะล้มเหลวอะเพราะว่าใจมันจะเต้นเร็วมาก
ฮะ อื้อหือ คือฟังดูแล้วคุณผู้ชมที่ผมให้คุณส้มโอเล่าให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้สู้มากจริงๆ คือสู้กับชีวิตอะที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เฉียดตายมาก็แล้ว แต่วันนี้พลังทั้งหมดที่เธอมีอยู่เนี่ยนะครับ ทำให้เธอประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์อย่างมาก แล้ววันนี้เธอจะเอาพลังชีวิตและแชร์ความสำเร็จของเธอเนี่ยให้คุณผู้ชมได้สำเร็จเหมือนกับที่เธอทำ พอผ่านวิกฤตด้านร่างกายมาแล้วนะฮะ เราคลอดมาละ ส้มโอก็วางแผนต่อในการที่จะเติบโตทางด้านออนไลน์
อืม
มาเจอธุรกิจออนไลน์ แบรนด์ไหนฮะที่เราตัดสินใจแบบลุยเลย แล้วก็ปังมาก
มาเจอกับพื้นที่แห่งโอกาสจริงๆ พี่เคนโดต้องเรียกแบบนี้นะคะ
ครับ
มาเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นพี่ชายท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่าส้มโอมองเห็นเขาแล้วอะส้มโอมองเห็นความสำเร็จตัวเองชัดมาก นะคะ ก็คือคุณพอลนะคะ หรือว่า คุณพอลตีสิบ หลายคนน่าจะรู้จัก
ครับ
นะคะ พอมาเจอแล้วอะแล้วคุณพอลก็ ให้แนวคิดอะไรบางอย่างกับส้มโอ แล้วก็เห็นถึงวิสัยทัศน์ของท่านนะที่แบบ
ฮะ
เนี่ยเราต้องมีผู้นำแบบนี้แหละเราถึงจะสำเร็จ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจนะคะ เข้ามาจอยโปรเจกต์ด้วย
ฮะ
หนึ่งปีค่ะพี่เคนโด
ครับ
หนึ่งปีกับ The Icon
อ่ะช่วยบอกผลลัพธ์หน่อยได้ไหมคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมเนี่ยจะเรียนรู้จากใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมต้องเรียนรู้จากผลลัพธ์นะผมเหมือนกันคนน่าคุยที่มานั่งตรงนี้เนี่ยมันต้องคุยแล้วแบบได้ประโยชน์แล้วมันต้องคุยแล้วได้อะไร
ค่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาที่ส้มโอเอาจริงเอาจังกับ The Icon ผลลัพธ์เราได้อะไร
ผลลัพธ์เลยนะคะ เอาแบบถ้าในแนวของตัวเลขเนี่ยหนึ่งปีเนี่ย
ฮะ
เจ็ดสิบล้านบาท ค่ะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย
สุดยอด ครับทราบมาว่าน้องส้มโอเองเนี่ยก็สามารถขยายธุรกิจออนไลน์ของตัวเองเนี่ยไปในอาเซียนด้วย
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่า เอ อี ซี เลย
ฮะ
ตอนนี้ทำตลาดอยู่ สาม ประเทศค่ะก็ไม่รวมไทยก็จะมี
ครับ ฮะ
ลาวเนาะ พม่านะคะ
ครับ
แล้วก็กัมพูชา
อืม
ใช่ สาม ประเทศ
คือแต่ละประเทศที่น้องส้มโอไปขยายธุรกิจเนี่ยมันว้าวจริงๆคนแบบตื่นเต้นกันใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเขาตื่นเต้นกันขนาดไหน
ก็ตื่นเต้นชนิดที่ว่าใครไม่กินคือตกเทรนด์เนี่ย ใครไม่รู้จัก The Icon เนี่ย ใครไม่ขาย The Icon เนี่ยตกเทรนด์อย่างนี้เลยค่ะ
เออ แต่คุณผู้ชมมันก็มีข้อจำกัดเนาะเพราะว่าเราเนี่ยไปต่างประเทศเราก็ต้องเก่งภาษาถ้าเราไม่เก่งภาษาเราก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเราจะไปขยายในประเทศเขายังไงอ่ะ
อืม อืม อืมก็
นั่นแสดงว่าส้มโอต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
จริงๆก็ภาษาไทยไม่ค่อยชัดค่ะ
ภาษาอังกฤษล่ะ
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่ได้เอาภาษาภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเอ้าแล้วจะไปติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเขายังไงอ่ะ
<laughs> จริงๆอ่ะพี่เคนโดคนไทยอ่ะมีอยู่ทั่วโลกแหละ
ฮะ
พม่าเนี่ยก็ไปเจอคนไทย
อืม
ที่อาศัยอยู่ที่นู่นนะคะ
ครับ
ก็แต่งงานกับคนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
partner ส้มโอเนี่ยคุณเอพริลเนี่ยนะคะเป็นคนพม่าโดยกำเนิดเลยนะ
ครับ อืม ฮะ
นะคะ แต่เขาเนี่ยมาเรียนที่เมืองไทย
อ
เขาเลยืสื่อสารภาษาไทยได้
ม ฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้อ่ะภาษามันเลยไม่ใช่ข้อจำกัดแล้วอยู่ที่ว่าเราอ่ะไปค้นหาหรือเปล่าว่ามันมีคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆน่ะ
ครับ ฮะแล้วเรื่องของแบบการที่จะต้องสต็อกของหรือว่าก็ต้องไปเปิดศูนย์ใหญ่ๆในประเทศนั้นแล้วการส่งของมันจะมีปัญหาไหมเพราะว่าบริษัทเราอยู่ในเมืองไทยมันมันมีข้อจำกัดตรงนี้ไหม
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของเขาเรียกว่ามาตรฐานของ The Icon เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะคะ
ฮะ ครับ
ในเรื่องของการทำส่งออกเนี่ยก็เลยง่ายมากๆบริษัทเนี่ยมีการ
อืม
support ในเรื่องทั้งเอกสารทุกๆอย่างนะคะ ในการที่จะนำของเข้าไป ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าไอคอนของเรานะคะ ไปในทุกๆประเทศเนี่ยไปแบบถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ระบบที่นี่ support หมดนะคุณผู้ชมจริงๆฮะแค่ลงมือทำแล้วเอาระบบเขาไปใช้
ใช่
ที่นี่ support ตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆฮะวันนี้ที่พี่เคนโดกำลังจะถามถึงความสำเร็จของส้มโอแล้วก็ให้ส่งต่อเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องประชาชนหลายคนเพราะว่าตอนนี้เราต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า
ค่ะใช่
ซึ่งโควิดสิบเก้า นี่มันพ่นพิษไปในทุกธุรกิจเลย
ค่ะ
หลายคนไม่ได้ทำงานหลายคนต้องอยู่บ้านหลายคนต้องตกงาน ทางรอดของธุรกิจออนไลน์จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือคนที่เขาต้องต้องทนกับวิกฤตของโควิด สิบเก้า ได้ยังไงบ้างอะฮะ
ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าพอมันเป็นโควิดเนี่ยเนาะมันเป็นวิกฤตที่เราหลายคนเราทุกคนแหละไม่ได้ตั้งมือรับอะแต่วันนี้มันเป็นปัญหาที่เรียกว่ามันเป็นวิกฤตของคนทุกคนในโลกนะคะแต่ต้องบอกพี่เคนโดแบบนี้ว่าพอมันเป็นออนไลน์เนี่ยมันกระทบน้อยมาก
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
หนึ่งสิ่งที่ส้มโอเห็นเลยนะว่ามันกระทบน้อยมากตัวแทนจำหน่ายทุกคนเนี่ยค่ะยังมีรายได้
ครับ
แล้วก็ยังสามารถเลี้ยงดูปากท้องแล้วก็ยังสามารถทำหน้าที่รับผิดชอบตัวเองได้ดีเหมือนเดิมทุกอย่าง
ฮะคือคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะเอาจริงๆนี่คือโอกาสจริงๆอะนะครับคือเรามีเวลาที่มันบีบมากน้องส้มโอมันบีบจริงๆคือเราไม่สามารถเรียนรู้ออนไลน์ได้ยาวๆอ่ะ
ค่ะ
บางคนก็ยังคิดว่าอ่ะมาเรียนรู้ออนไลน์กับน้องส้มโออาจจะต้องเรียนแบบเดือนนึงก่อนแล้วถึงจะเป็นถึงจะต้องไปขายคือวันหนึ่งยังอยู่จะไม่ได้แล้วอ่ะจะให้มาเรียนรู้อะไรเป็นเดือนๆแล้วถึงจะมีรายได้เขาอยู่กันไม่ได้หรอก
อืม อืม
การเรียนรู้ของ The Icon เนี่ยมันเรียนรู้ไปมีรายได้ไปได้ไหม
ได้ค่ะเรียนไปด้วยทำไปด้วยอ่ะแล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้เลยเหมือนสมมติวันนี้เข้ามาเนี่ย
ฮะ
The Icon ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
ทั้งในเรื่องของเครื่องมือ
ครับ
นะคะทั้งในเรื่องของระบบ
ฮะ
ทั้งในเรื่องของการเรียนรู้
ครับ
พอมีตรงนี้ค่ะมันเลยทำให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายและเร็วขึ้น
ฮะ แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับเพราะที่นี่เขามีระบบคือผมก็แอบศึกษามาเยอะพอสมควรชอบมากเลย Fulfillment Dropship เนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าคือเราไม่ต้องส่งของ
ใช่ ใช่
เรามีหน้าที่แบบโพสต์อย่างเดียวเรามีหน้าที่
ค่ะขายแล้วก็เที่ยว
ทำการตลาดใช่ไหมฮะแล้วบริษัทเนี่ย
<laughs> ใช่
support หมดเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเหมาะกับยุคโควิด สิบเก้า
เหมาะมาก
ไม่งั้นแบบถ้าภาระเราเยอะเราจะไม่สำเร็จ
ใช่ ใช่
เอาภาระไปที่บริษัท
ใช่ค่ะ
ส่วนเราอ่ะมีหน้าที่ทำการตลาดอย่างเดียว
ใช่
ใช่ไหมฮะทุกวันนี้นะครับคนก็แบบท้อแท้กันมากเลยน้องส้มโอโดยเฉพาะคนที่ต้องสู้กับโควิด สิบเก้า ส้มโอเองเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตอยากให้ส้มโอเองส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ เชิญฮะ
ได้ค่ะค่ะก็ ส้มโอเนาะก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านความเจ็บปวดมานะคะแล้วก็ชีวิตมันเคยยากลำบากถึงที่สุดเลยล่ะนะคะแต่ว่าส้มโอเปลี่ยนนะคะความเจ็บปวดตรงนั้นเนี่ยมาเป็นพลังให้กับตัวเองนะคะแล้วก็หาโอกาสให้กับตัวเองเสมอค่ะวันนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ให้ออนไลน์นะคะได้เป็นโอกาสของทุกคนค่ะ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากคนน่าคุยคนนี้และผมรู้สึกดีใจมากที่ได้คุยกับเธอก็คือเธอเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังบวกและเธอก็สร้างชีวิตของเธอได้สำเร็จจริงๆด้วยนะครับนี่คือคนน่าคุยของเราในวันนี้นะฮะคุณอภิลาวันอภิพัฒนพรหรือว่าน้องส้มโอนะครับขอบคุณนะครับส้มโอครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ